พูดถึงละคร เราก็ต้องมาพูดถึงละครเรตติ้งอันดับหนึ่งช่วงเวลาทุ่มหนึ่ง
คือ
ทุกวันเลยนะเราเนี่ย
motto ผมขออนุญาตนะ
เออ
ใช้คำว่า motto
จ้ะ
motto ประจำตัว
ฉันภูมิใจ
ค่ะ
พูดทุกวันทุก
อ่ะ
อีกที
ครั้งอะไรนะอะไรนะ
อะไรนะ
อันเนี้ยเดี๋ยวนะขอโทษนะ ไม่อยู่ในสคริปต์ด้วย
อ่ะ
ไม่มี
มันขึ้นใจเพราะว่าเป็นละครเรตติ้งอันดับหนึ่ง
ไม่เคยเขียน
เอาแต่ว่า
ช่วงเวลาทุ่มหนึ่ง
เห็นไหมแต่มันก็คือความจริง
แล้วจริงปะล่ะ
อ่ะมันคือความจริง
เอาถูกปะล่ะ
เรตติ้งดีมาก
เออ
คือพอ EP 2ปุ๊บ5มาตลอดเรตติ้ง5 5 5 5มาตลอด
เมื่อวานก็ 5.5 ก็
ใช่
เออ
ยังหัวเราะ 55
แล้วหวังใจว่า
อยากจะไป8
ขอสัก8
นุ้ยพูดถึงแน่นอนค่ะละครน้ำดีนะคะนางฟ้ากรรมกรค่ะ
ครับ
เรื่องราวคือเมื่อวานพกาซึ่งแสดงโดยดิฉันเองเนี่ยนะคะ
ครับ
กำลังจะไปเจอกับจรัญ
ค่ะ
แบบเป็นการส่วนตัว
จรัญคือใครจรัญคือใคร
จรัญคือผัวดิฉันค่ะ
ผัว
คุณพลพล
คนไหน
เออ
ผัวคนแรก
คนแรกสามีคนแรกรักมากด้วยความดีของเขา
อ่า
แต่ต้องพลัดพรากจากกันไปแล้วเมื่อโชคชะตามาเล่นตลกคุณผู้ชมค่ะพี่จรัญของพกาก็คืออะไรตาบอดสนิท
อืม อืม
อุตส่าห์จะได้เจอกันแล้วตาบอดสนิทแล้วยังไงอ่ะ
ฮะ
ก็ต้องสมใจอะไร เจ้าสัวนำชัยนะสิ ที่พยายามขัดขวางมาโดยตลอด
เออ ครับ
ซึ่งเจ้าสัวรักฉันมากนะ
สวยเนาะ
สวยมาก
สวยแบบแย่งชิง
ฉันโดนพลพลและน็อตวรลิศแย่งจ้ะ วันนี้เลยเชิญน็อตวรลิศมาพูดคุยหน่อย
ครับ
ขอเชิญเจ้าสัวนำชัยนะคะแห่งนางฟ้ากรรมกรคุณน็อตวรลิศค่
เออ
สวัสดีคร
ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ับ สวัสั
บ
พี่น็อตค่ะ
ดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
เมื่อกี้เหมือนยืนหน้าเบื่อๆนะฮะ
พูดเยอะมากเลย
เฮ้ย
เหมือนอยู่ในกองถ่ายอะงานไม่ค่อยทำแต่พูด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 กว่าจะได้เข้าฉากแต่ละซีนนี่พูดไม่หยุดสักที
นั่นสิ ฉันเป็นพิธีกรฉันเป็นพิธีกร ฉันเป็นพิธีกร
เดี๋ยวยังไม่ทันถามเลยนะเนี่ย
พี่น็อตดูอัดอั้นนะคะ
ไม่แล้วฉันได้ข่าว
เนี่ยรอมาตั้งนานแล้วจะกินขนมมาอยู่แล้วเนี่ยยังไม่ได้เข้ารายการสักทีเนี่ย
ฉันได้กินขนมก่อนไง
กินก่อนได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ก่อน
เดี๋ยว
ฉันได้ข่าวมาว่าเมื่อทีมงานโทรไปบอกว่าอยากให้พี่น้อยมาออกรายการรอบวันเธอบอกว่าเธอจะให้เปลี่ยนพิธีกรไม่ใช่เป็นฉันเหรอ
ครับ เปลี่ยนก่อนได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ขอให้พักงานก่อนได้ไหม
ทำไม
เพราะว่ากลัวจะไม่ได้ทำงาน
ทำไม
เวลาอยู่กองถ่ายนะกว่าจะได้ถ่ายแต่ละฉากเนี่ย
ยังไงฮะ
คือมีภารกิจทุกคนจะต้องถ่าย TikTok กับนางก่อน
อ๋อต้องเล่น TikTok
เลยไม่รู้ว่า สรุปนางอยู่บริษัทไหนกันแน่
เออ
อุ้ย
อยู่ช่องวันหรืออยู่บริษัท TikTok
อุ้ย
ไม่
นี่
ฉันก็อยากมีหุ้น
แน่ใจเนี่ย
ฉันก็อยากมีหุ้นเหมือนกันแหละ
อันนี้เนี่ยนะคือแบบคนเยอะมากเลยนะคนแบบก็รอเข้าฉากกันเยอะมากๆแล้วนางก็บอก
ฮะ เออ
ไม่ถ่าย TikTok ก่อนยังเดี๋ยวค่อยถ่ายละครทีหลังขอถ่าย TikTok ทำคอนเทนต์ก่อน
แต่ก็นี่ไงเห็นว่าเป็นการละลายน้ำแข็งกับพี่พลพล
นี่ผ่านมาครึ่งเรื่องแล้วจ้า
ละลายไปเลย
ไม่ต้องแล้วเหรอ
น้ำแข็งไม่เหลือแล้วจ้าละลายหมดแล้วจ้า
ก็ยังถ่ายอยู่
ก็ยังถ่ายอยู่
ไม่พอมันไม่ได้คอนเทนต์แล้วมันไม่มีแรงทำงานเข้าใจปะล่ะ
นะมันเป็นกำลังใจนะในแต่ละวันนะดูยอดวิวก่อนนะ
แหม ใช่ถ้ายอดวิวดีก็
แต่ในข้อดีข้อหนึ่งก็คือว่าอาจจะ
มีกำลังใจละ
ยังไงฮะ
เป็นการที่ช่วยโปรโมทละครตั้งแต่เริ่มว่าในกองมันสนุกสนานขนาดไหน
เออ เออใช่ใช่
เออ
ต้องขอบคุณนุ้ยที่ทำให้เรตติ้งเราสูงขนาด
ใช่
อ่ะจบดี
นี้
ไม่
อะไรฮะอะไรฮะ
นางประชด
<laughs>
ละครเราเส้นดราม่าค่ะคุณ
เอาเหรอไม่ตลกเหรอ
แต่เบื้องหลังก็คือโอ้ยซิทคอม
เออเออ
อืม
นะ
อืม
คราวนี้เธอมาหาว่าเธอรอฉันใช่ไหมในการถ่ายคลิปใช่ไหม
ใช่ ใช่
กองเขาก็เมาส์เหมือนกันกองเขาก็ต้องรอเธอเหมือนกันแถมกดดันกองยังไง
ยังไงฮะ
ต้องรอเพราะอะไรคุณพ่อเขาเป็นคุณ
ยังไงจ๊ะ
อ่า
พ่อที่น่ารักมากเขาต้องไปงานจบ graduate
ครับ จบการศึกษาของลูก
การศึกษาของลูกก่อน
อ๋
อืม
แล้วคืออะไรแล้วก็จะต้องบีบเวลา
อ ฮะ
มาแฉ
น่ะ
ตอนกลางคืน
ตอนกลางคืน
มีข้อจำกัดเนาะ
อ่า
มีข้อจำกัดก็คือต้องถ่ายให้ได้ภายใน5
เออ
ชั่วโมงเนี้ยรัดเก้ากับเจ้าสัว
แล้ว วันนั้นกี่ฉาก20กว่าฉาก
20
อัดกันแบบรัวๆ
แต่ด้วยความที่เรารักกองละครมากเรายอมลาแฉ
ในช่วงเวลานั้น
โอ
อ๋อ
้
ยอมไม่ทำงานอีกอันหนึ่งของเราเพื่อให้ละครถ่ายไปได้ด้วยดี
เอ๊ะเหมือนกระทบกระเทียบใครแถวนี้หรือเปล่า
ฉันก็มีลารอบวัน
เธอก็มีเหมือนกันเธอก็ตลอดอ่ะมาได้หลังบ่ายนะครับเพราะว่าต้อง
ไม่แล้ว
แล้วกว่าจะรอนุ้ยมาบ่ายแล้วไม่ได้เสร็จ
และฉันสงสารกองมากคืออะไรรู้ไหมคือฉันน่ะไปได้บ่ายใช่ป่ะ
ฮะ
ส่วนตาเนี่ยมาได้เช้าแต่บ่ายแต่ต้องรีบกลับเพราะจะมาแฉ
อยู่
เออ
ตอนเย็น
แล้ว
แล้วแบบว่าแฉเข้า 3 ทุ่มครึ่ง
คุณเป็นผัวเมีย
อ่า
ปล่อยออกจากกอง
กันในเรื่องด้วย
3 ทุ่ม
เออ แล้วมันต้องเล่นด้วยกัน
แล้วต้องเล่นด้วยกัน
แยกกันไม่ได้
คือ ผัวเมียเลยแล้วติดกันมากเพราะว่าเจ้าสัวก็คือไม่ให้รัดเกล้า
ฮะ
ไม่ให้ไปไหน
ห่างจากสายตา
เขาซีน
เลย
เออเออ
ตลอด
ต้องอยู่ด้วยกันตลอดสงสารกองมากเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะช่วยดูหน่อยนะคะอย่างน้อยเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน
เออ
เนอะเพราะคิวนี่ยากเย็นมาก
ยากเย็นมากแล้วก็คือบางครั้งก็คือแน่นอนถ้าเกิดแบบวันไหนที่มีความจำเป็นจริงๆเช่น
ฮะ
มีอยู่วันหนึ่งเราถ่ายกัน30ฉากนะพี่
โอ้โห
ใช่อัดตั้งแต่เช้าดึกเลย
ในบ้านหลังเนี้ยคือ 30 ฉากนะคุณผู้ชมก็เลยมีความจำเป็นว่าบางครั้งอาจจะต้องหายจากรอบวันไปบ้างพี่น็อตอาจจะหายจากแฉไปบ้าง
นี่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  อ่า อ๋อ อ่
ถูก
อะไรอย่างเงี้ย
เพื่อให้ละครเราออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดใช
าเพื่อละครเรื่องนี้
ใช่
อ่
่
ใช่
า
เพราะว่าจริงๆอ่ะ30กว่าฉากใช้เวลาถ่ายจริงๆก็6 ชั่วโมงก็น่าเสร็จอ่ะ
แต่ว่า
แต่ TikTok อีก6 ชั่วโมง
อ๋อ
ผมเชื่อ
ใช่ไหมใช่
เอาจริงๆไหมเอาจริงไหม
อะไร
สารภาพไหมยอมรับไหม
ยอมรับก็ได้ <laughs> ก็กว่ามันจะคิดได้อ่ะแล้วกว่ามันจะถ่ายแล้วมันก็ลงตัวเห็นปะ
วันนี้ถ่ายยัง
วันนี้ยังไม่ได้ถ่ายเพราะว่าแต่คิดคอนเทนต์ไว้แล้วพี่ๆเราถ่ายนี่กันไหมแต่พอดีมาสายแต่งหน้าไม่ทัน
วันนี้ยังนะคะ
<laughs> ถ้ามาทันถ้ามาเช้าได้โดน
อ่ะ
เรียบร้อยไปแล้ว
แล้ว
ให้ฉันพูดเรื่องมาสายไหม
ยังไงคะยังไงคะ
เกี่ยวกับรายการ
อ๊อฟอ๊อฟไปเรากลับกันดีกว่า
เราปล่อยให้เขาแฉกันดีกว่า
ทะเลาะกัน
เดี๋ยวนะคะอันนี้รายการรอบวันไม่ใช่รายการแฉนะคะมาพูดถึงเรื่องราวดีๆให้เหมาะกับรอบวันดีกว่าคุณผู้ชม
ครับผม
เออยังไงสิ
เพราะว่าคุณน้อยวรฤทธิ์เนี่ยนะเท่าที่นุ้ยจับสังเกตได้เนี่ยนะ
ครับ
แม้ว่าเขาเนี่ยนะจะแบบว่า
ต้องมีแม้ว่าด้วยเหรอ
ยังไงทำไมฉันทำไม
เธอเป็นคนดีเธอเป็นคนดี
ฉันทำไม ถูกต้องค่ะ
เออเออ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่อยากจะเชิดชูเกียรติพี่น็อตวรฤทธิ์เนี่ยก็คือว่าเป็นคุณพ่อที่รักลูกสาวมาก
ฮะ
ครับ
ไม่เหมือนกับนุ้ยที่ไม่รักลูกเลย
จริงๆฉันเชิดชูเธอนะ
จริงเหรอ
อันนี้นี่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 
ยังไงอ๋อนี่
นี่น่ารักมาก
ก็มีลูกอยู่คนเดียวอะเนอะกว่าจะออกมาได้คนหนึ่งก็ลำ
อืม
คลอดเองเหรอ ขอบคุณเอ้ย
<laughs> แล้วเราก็ดูแลเขาแหละเรามีเวลาเราก็อยู่กับเขาให้มากที่สุดแหละ
ไม่ คือแต่พี่น็อตอะวิตาเนี่ยติดพี่น็อตมาก
อ่า
อืม ไม่มันจริงๆเหมือนเป็นปมตั้งแต่เด็กดีกว่านะเพราะว่าเด็กๆเราไม่ค่อยมีโอกาสได้อยู่กับพ่ออะไรเงี้ย
ฮะ
เออ
เรารู้สึกว่าพ่อเราทำงานตลอดเวลา
ครับ
เออพอเราเป็นนักแสดงเหมือนเราด้วยอย่างเงี้ยเออ
พอเรา ใช่แล้วสมัยก่อนมันทำงานหนักกว่านี้เยอะอะทำไม่ได้กลับบ้านกลับช่องเนี่ยพอเราแบบมีลูกของเราเองเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากให้ลูกแบบห่างไกลเราอะ
อืม
ครับ
อยากให้มีเวลาอยู่กับเรามากๆอะไรเงี้ยจะได้
อืม
ค่ะ
เห็นการเติบโตของเขาได้พูดคุยกับเขาให้เขารู้สึกว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาบ้างอะไรอย่างนี้
อ
เอือก็เลยแบบติด
ม
ก็เลยพยายามแบบว่าไม่ไปไหนเลยถ้าไม่ทำงานก็คือไม่ไปไหนเลยคืออยู่
อืม อยู่กับลูก
อยู่กับลูก
กับลูกตลอดเวลาแล้วก็คือว่าสามารถที่จะไปส่งที่โรงเรียนได้ไปรับที่โรงเรียนได้หรือพา
อ๋อ
อ่า
เขาไปทำกิจกรรมในวันเสาร์ที่ได้ก็คือจะไปตลอด
ค่ะ
แล้วมีแบบว่าถ้าไทยเลยนะเร็วเหอะคิดถึงลูกนี่
เออใช่
นี่
นี่เห็นผู้ชายปากร้ายใจเลวอุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ใช่
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ในเรื่องในเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณโดนเรียกค่าปรับนะเนี่ยพูดคำหยาบ
ในเรื่อง ในเรื่อง
ใจโลเลใจโลเล
ใจโลเล
ไปโลเล
ใจเลใจเล
เอ
ในเรื่องในละคร
อ ในละคร
เออเออเออ
อันนั้นคือแค่ในละครแต่ชีวิตจริงเขาคือพ่อเนื้อนาบุญนะคุณผู้ชม
พูดดี
เขาคือเจ้างอนะคุณผู้ชมรู้เปล่า
ซึ่งยังไม่ถอดรูปด้วยดำปีเลย
เห็นบอกว่าวิตานี่รักสวยรักงามเหมือนคุณป้า
ก็ พอเริ่มโตนี่ขึ้นมาเนี่ยก็รักสวยรักงามมากผิดปกติจนงงว่าเอ๊ะไปเหมือนใคร
กี่ขวบพี่ตอนเนี้
อ่า
จะ 6 ขวบแล้วครับผม
ย
ไม่แล้วแจนไม่
จะ6 ขวบแล้ว แจนก็ไม่รักแม่เขาไม่รักสวยรักงามไม่ค่อยไม่แต่งหน้านะ
อ่า
พี่ก็ไม่ได้รักสวยรักงามอยู่แล้วถูกไหมหรือพี่รักสวยรักงามก็ได้ อย่างนี้เหรอ
จะบ้าเหรอ
แต่ว่าเห็นได้ชัดว่าแบบเฮ้ยไม่รู้เอานิสัยตรงนี้มาจากไหนถ้าได้ดูก็น่าจะจากพี่แนนนั่นแหละ
อ่า
ชุดเจ้าหญิงอย่างเงี้ยเหรอ
เออพี่แนนชลิตา
จะต้องใส่ชุดเจ้าหญิงต้องใส่กระโปรง
กระโปรงบาน
อันนี้นี่
รองเท้าถ้าแบบซื้อให้แล้วไม่ชอบไม่ใส่เสื้อจะ
อ๋อ
ฮะ
ต้องเลือกเองทุกวันเสื้อผ้าที่ซื้อมาให้ถ้าเกิดว่าไม่สวยไม่ใส่อะไรเงี้ย
อืม
เขาจะเลือกของเขาเองแต่งหน้าจ้ะ
แต่งหน้า
แต่งหน้าทาปากอะไรเงี้ย
ฉันชอบ ตรงที่คุณพ่อฟีดเครื่องสำอางให้ลูกเลยจ้ะคือถ้าลูกอยากแต่งหน้าคุณพ่อก็ซื้อให้จัดให้อย่างเงี้ยเห
เออ
ใช่ก็คือแม่เขาซื้อให้มากกว่าแต่ว่าเราจะเห็นว่าเฮ้ยเขาไปเอาการแต่งหน้ามาจากไหนอะไรเงี้ยเขาจะ
รอ อ๋อ เออ
แบบ <laughs> ตลกมากคือแบบเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกกันนะนางบอกเดี๋ยวเดี๋ยวนางวิ่งไปเอาแป้งพับมานะโปะโปะโปะ
ครับ
เฮ้
โปะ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 แล้วก็ทาปากทาปากแล้วโปะแบบไม่เนียนนึกออกป่ะ
ย อ่
เด็กอะเนาะ
โปะไปขาวๆกันมุ้ยตกใจแล้วทาปากเลยอ่ะไปสภาพ
เออ
ไปยังไง
นี้ลูกป่ะ แล้วนางว่าสวยแล้ว
พี่น็อต ขนาดอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดโตขึ้นน่ะจะห่วงลูกสาวไหมคะ
เออ
อุ๊ย
มันก็ห่วงอยู่แล้วนะเป็นพ่อคนมันก็ห่วงอยู่แล้วแหละเพราะเราก็รู้ว่าเนอะ
เออ
อย่ามาเนิร์กับฉัน
หาพวก หาพวก
อย่ามาเนิร์กับฉัน
การคบเพื่อนมันเรื่องสำคัญเนอะ แล้วก็จะห่วงบ้างเป็นธรรมดาแต่คงไม่ห่วงถึงขนาดที่จะบอกว่าไปห้ามเขาทำนู่นทำนี่มากกว่าก็ให้อิสระ
อืม
เออ
ระดับหนึ่งแต่ก็อยู่ภายใต้ความดูแลของเรา
ไฟใต้
อืมอืม
อะไรเงี้ย
ค่ะ
เนอะและเชื่อว่าไม่เล็ดลอดสายตาพ่อน็อตหรอกแต่จะไว้หนวดป้าก็ไม่เห็นไว้หนวดนะ
ใช่ ก็เมื่อเช้าโกนแล้วไง
บางคนบอกว่ามีลูกสาวต้องแบบไว้หนวดอะไรเงี้ยให้ดูเข้มๆให้ดูแบบใครที่จะเข้ามาแบบจะต้องกลัว
ก็ปก ไม่ ได้ขนาดนั้นเพราะว่าก็ ไม่หน้าไม่ไว้ไม่หนวดหน้าก็เงียบอยู่แล้ว
<laughs>
ก็ไม่จำเป็นต้องไว้หนวดแล้ว
แต่หน้าเหี้ยมๆแบบนี้นะคุณผู้ชมเขาเป็นคนที่สงสารนะ
อืม
เพราะว่าแม้ว่าในละครเจ้าสัวนำชัยนี่จะเข่นฆ่าขัดขวางคุณจรัญตลอด
อืม
แต่ว่าเบื้องหลังคุณบอกกับทีมงานดิฉันว่าคุณสงสารพลพลเหรอ
ใช่ผมมาอยู่ข้างพลพล
ทำไมฮะ
ผมไม่แก้
ทำไมเธอพูดเข้าข้างตัวเองได้ดีขนาดนี้วะ
สงสาร
ฮะ
เพราะว่าพี่พลเนี่ยจะโดนทุกคนแกล้งโดยเฉพาะ
เหรอฮะ
โอ้โห
นุ้ยสุจิรา
คุณนุ้ยเขาไปแกล้งอะไรพี่พลพลฮะ
จะแกล้งตลอดจะแกล้งก็อย่างที่นุ้ยพูดอาจจะถูกว่าละลายพฤติกรรม
อ่า
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วในความเป็นจริงมันคือสันดานของนุ้ย นะฮะ
พี่น็อต พี่น็อต
คือเขาเป็นคนสนุกสนานเขาอยากให้กองมันสนุกสนานไม่อยากให้ทุกคนเครียดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พยายามจะแกล้งพี่ละพลช่วย
อ๋อ ค่ะ
เธอถ้าฉันน่ะเธอจะบอกว่าฉันน่ะสนุกสนานเธอใช้คำว่านิสัย
เออ นิสัยส่วนตัว
ไม่สันดานคือแก้ยาก
โอ้
นิสัยคือปรับได้
เออ
แต่เธอปรับไม่ได้ไง
เป็นเอาสันดานด้านดี
ด้านดีด้านดี
ได้ไหมพอได้ไหม
ด้านดีด้านดีใช่ถือว่าเป็นด้านดีทำให้
ได้นะ
อ๋อเหรอ
ในกองมันไม่เครียดกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะโอเคแล้วไงต่อ
แล้วเราก็จะเห็นเขาแบบพี่พลเนี่ยจะโดนแกล้งแล้วพี่พลก็จะยิ้มยิ้มหัวเราะ <laughs> หัวเราะสนุกสนานไปด้วยอะไรเงี้ย
แหมเธอไม่แกล้งเขาเลย
ไม่เคยแกล้งเขาเลย
จริงไหมนุ้ยจริงไหม
ไม่จริง
พี่น็อตทำอะไรบ้าง
นี่ก็แกล้ง
แกล้งยังไง
เธอขายลาบูบูอัพราคา
เขาอยากได้ เขาอยากได้อยู่แล้วฉันไม่ได้บังคับ
นี่
เออ
แล้วมีล่าสุดคุณพลพลถ่ายรูปลาบูบู
ฮะ
ลงในกลุ่ม
ได้ตัวใหญ่มาได้ตัวใหญ่มา
นี่ คนนี้
อ่า
ไปซื้อที่ไหนอ่ะ
เออ
ทำไมไม่ซื้อที่ร้านผม
แน่
อยากได้แต่ไม่บอกมี
แล้วเขาบอกว่าอ๋อเจ้าของงานอ่ะให้มา
อ่า
นี่มีการบอกว่าไปบอกเจ้าของงานที่ร้านมีตัวหนึ่งซื้อไปด้วย
เผื่อให้ไปแล้วไม่มีไงอยากได้ตัวมี
อ๋อ
เออ
แต่ไม่หรอก
สงสารเขานะคะ
อันนี้คือเราแบบสนิทกันเนาะ
สนิทกันสนิทกัน
อ่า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 
พี่พูดหน่อยสิว่ากองเราเป็นยังไง
สนิทกัน
เฮ้ย
สนุกสนานมากในกองจนแรกๆเราไปในกองเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยละครดราม่าทุกคนจะต้องทำสมาธิป่ะวะ
อ่า เออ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 
จะต้องตั้งใจทำงานกันมากกันนี้ป่ะวะเพราะแต่ละฉากนี่มันคือดราม่าจัดๆจ๋าๆเลยอะแต่กลับกลายเป็นว่า
ครับ
คือทุกคนแบบหัวเราะจน5 4 3 2แล้วก็น้ำตาไหลกันเลยอะไรเงี้ย
อ้าว โหมืออาชีพกันหมด
มันก็แปลกเหมือนกันนะแปลกเหมือนกันที่แบบว่าเฮ้ยถึงแม้ว่าหลังฉากเนี่ยพวกเราจะสนุกสนานกันมากแต่พอนับปุ๊บต้องเข้าฉากปั๊บเนี่ยทุกคนก็เต็มที่กับ
อืม ครับ อืมอืม
หน้าที่จึงได้รับจริงๆอะไรเงี้ยค่อนข้างตกใจเหมือนกัน
แต่ ส่วนหนึ่งอ่ะต้องชมคุณน็อตวรลิศจริงๆนะว่า
เฮ้ยไม่ต้องพูดเยอะเขารู้อยู่แล้ว
เขา อ่ะงั้นไม่ชมแล้ว
อ่ะพูด
ไม่ชมไม่มีอะไรชม
หน่อย พูดนานๆมีคนชมทีพูด
สิ่งหนึ่งที่สังเกตมาที่คุณผู้ชมเห็นว่าเราพูดกันชั่วช้าได้ขนาดนี้เนี่ย
ฮะ
คือเราเคยเล่นซิทคอมกันมาก่อนอยู่กันมาอย่างยาวนานผ่านทุกช่วงเวลากันมาแล้ว
ใช่อยู่กันมานาน ครับ
อ๋อ
ตั้งแต่ แฟนคนแรก
ของใครแฟนคนแรกของใคร
ของใครอ่ะ
ของกันและกัน จะให้ฉันพูดของเธอไหมเอาจะให้พูดของเธอไหมเอาสิ
จน มาสิ
นั่นแหละเราก็เลยแบบสนิทกันแล้วแต่ที่ไม่รู้และที่เพิ่งมารู้ก็คือว่าคุณน็อตวรลิศเนี่ย
อ๋อ ฮะ
เป็นคนส่งอารมณ์ดีมาก
อ่า
และเป็นคนที่มีสมาธิมาก ถึงขนาดว่าพี่กิ๊กเนี่ยนุ้ยแอบได้ยินเองนะ อันนี้อาจจะเอามาชมให้พี่น็อตได้ยินนะ
ครับ
คือวันนั้นน่ะที่พี่กิ๊กผู้กำกับเราเนี่ยนั่งอยู่หลังมอนิเตอร์ แล้วก็มีฉากหนึ่งที่แบบนักแสดงอาจจะแบบว่าไม่ได้เขาเรียกว่า เล่น control ตัวละคร
ครับ
คือเขาเข้าไปฉากเนี้ยแต่อาจจะแบบว่าไม่ได้
มันหลุด
มันหลุด
อ่า
แต่ว่ามันก็เลยทำให้พี่กิ๊กเขาพูดว่าอะไรรู้ป่ะ นักแสดงในเรื่องนี้เนี่ยนะคนที่คุมอารมณ์แล้วเข้าได้ทุกฉากแล้ว อารมณ์ถูกต้องคือน็อตวรลิศค่ะ
โอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต้องดูแล้วล่ะ
จริงพี่กิ๊กชมจริง
ไม่เคยได้ยินเลยขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมาก
เพราะฉันได้ยินไง
แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
ไม่ได้เดี๋ยวเธอเหลิง
ไม่แต่เรื่องนี้ก็ขอบคุณนุ้ยเหมือนกันบางฉากเราเห็นว่าเฮฮาเฮฮากันไปแต่พอแบบว่าเข้าซีนกันจริงๆอาจจะแบบว่าความที่คุ้นมือกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอเข้าซีนกันจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเราเชื่อเขาว่าเขาเป็นตัวละครรัดเกล้าในสถานการณ์นั้นจริงๆอะไรเงี้ยมีบางฉากนะฉากที่สุดท้ายนะที่แบบ
อืม ครับ อืมอืมอืม
เฮ้ยผมไม่เคยเป็นอย่างนี้นานมากแล้วที่แบบว่าเข้าฉากแล้วว่าเฮ้ยนุ้ยกูหยุดร้องไห้ไม่ได้ว่ะ
โอ
แล้วจับ
ครับไปแล้ว
้
มือกัน
เราก็พูดหยุดร้องไม่ได้หยุดไม่ได้แล้วมันร้อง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 แบบหยุดร้องไห้ไม่ได้ต้องใช้เวลาแบบควบคุมอารมณ์เยอะ
โอ้
ใช่
มากเลย
ซึ่งอันนั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นฉากนั้น
ว้าว
เดี๋ยวได้เห็นแน่นอน
ในไม่ช้านี้แต่ว่าต้องเอาฉากที่กำลัง
ครับผม
EP ที่กำลังจะฉายในคืนนี้ 1 ทุ่มก่อนพี่
ที่จะฉากนี้เร็วๆนี้ ถึงไหนแล้วนะ
คือ
รัดเกล้าจ้ะ
มันเป็นเรื่องของเขา
ไม่เอางี้เลยวันนี้
มันเป็นเรื่องของเขา
มาสองคนช่วยกันฝากเลยดีไหมล่ะ
ช่วยกันช่วยกัน
รัด
เป็นรัดเกล้าหน่อย
ยังไงนะ
เก้า รัดเก้า
เจอแล้วเจอแล้ว
อันนี้นี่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 
รัดเก้านี่
เขาได้เจอกันแล้ว
ได้ไปเจอกับจรัญเป็นการส่วนตัว
ใช่
แล้วเจ้าสัวอยากรู้ไหมคะว่ารัดเกล้าเนี่ยได้คุยอะไรกับพี่จรัญ
เออ
ที่รู้แต่ว่าเสียงเพลงนั้นจะทำให้ความจำกลับคืนมาได้หรือเปล่า
แล้วเจ้าสัวจะขัดขวางอะไรอีก
เมื่อไหร่จะเจอกันที
เอาเพราะฉะนั้นฝากเลยค่ะ
ครับผมถ้างั้นฝากละครนั่นนะครับนางฟ้ากรรมกรคืนนี้นะครับเรื่องกำลังเข้มข้นนะครับตลอดระยะเวลาที่ตามหาคนรักตัวจริงกันมาเนี่ยใกล้จะจบเรื่องแล้วนะครับตอนนี้เขาได้เจอกันแล้วแต่ว่าความจำเขาจะได้กลับมาหรือเปล่าเรายังต้องลุ้นกันอีกต่ออีกสักนิดนึงนะครับตอนนี้เรตติ้งจะ6นะครับขอทะลุไปถึง8อย่างที่นุ้ยขอนะครับช่วยๆกันดูหน่อยนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับผม
สาธุ ขอบคุณพี่น็อตวรลิศค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่แต่นุ้ยจะบอกเลยว่าเล่นเองยังรู้สึกเลยว่าเรื่องนี้ดำเนินเรื่องเร็วกระชับแล้วลุ้นมากๆเลยนะคะ
ครับ ใช่ใช่